มีอยู่ ตอนนี้ถ้าไม่ในอนาคตเปลี่ยนรัฐบาลไปเนี่ย แล้วเขารังเกียจเราขึ้นมาอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาที่เราเป็นผู้ก่อ จริงๆแล้วก็เต็มใจที่จะ ร่วมมือเพราะว่าการปฏิรูปเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยสันติ มันไม่ใช่เป็นเรื่องขบฏมันไม่ใช่เป็นเรื่องลุกขึ้นตีกัน นะมันก็จะต้องพูดกันแหละพูดกันแล้วพูดกันอีกกันแหละว่าควรจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร
อาจารย์ครับถ้างั้นรบกวนอาจารย์ช่วยอธิบายให้ขอโทษนะครับผมมาจากเครือข่ายสื่อภาคประชาชนชายแดนใต้นะครับอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายแนวทางการเปลี่ยนประเทศหรือว่าการปฏิรูปหรือว่าพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นโดยแนวทางใช้สื่อภาคพลเมืองอย่างที่จัดงานวันนี้ครับ มันดีกว่าแนวทางการใช้อาวุธ อย่างที่เกิดขึ้นใน3จังหวัดชายแดนใต้อย่างไรบ้างครับ
โอ้ผมคิดว่าเรื่องนี้ใหญ่เกินไปแล้วที่จะให้ผมมาตอบตรงนี้ นะเพราะว่า ตัวผมเองเนี่ย ผมไม่ได้อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะ สองก็คือ ผมไม่คิดว่าผมมีทางเลือกเป็นอื่นในเวลานี้สำหรับตัวผมนะ อยากจะปรับปรุงประเทศผมก็ต้องกระทำโดยสันติแหละ นะ ถ้าจะว่าไปประวัติผมก็จับปืนมาก่อนนะ แล้วผมพบว่ามันก็มีปัญหาหลายอย่าง เวลาการต่อสู้มันออกมาในรูปของสงครามเนี่ย มัน มีทั้งด้านที่เป็นบาดเจ็บสูญเสียนะ ทำร้ายผู้บริสุทธิ์นะรวมทั้ง พาประเทศไปสู่วิกฤตหลายๆอย่าง ดังนั้นตัวผมเองมันสรุปมานานหลายปีแล้วว่า จะทำอะไรเนี่ย ก็คงจะต้องใช้สันติวิธีนะ เพียงแต่ว่า ในเวลานี้เนี่ย ปัญหามันไม่ใช่อยู่ ที่สันติวิธีหรือรุนแรงเพราะว่าเราลงตัวตรงที่สันติวิธีอยู่แล้ว นะ ปัญหามันอยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ทำ นะจะอยู่